เรามาเล่นเกม แสดงเล็บ เราก็ขอดูหน่อย เรามาไม่ทันนะ กำลังรอรอบต่อไปเหรอ ว้าวหน้านี้น่ารักนี่ ทำไม นี่ ฉันต้องเล็บยาวค่ะ สาย ของฉัน มันก็ต้องนี่ สวยปังปัง นี่อยู่แล้ว เอาให้เด่นเด่น ปีกไปเลย ว้าวสวยเข้าเลิศ ทำไมเพื่อนไม่เอาเลยเลยอะ เรามาถึงมิสแกน มายืนข้างล่าง โอ้ฉันเสร็จแล้วทำไมเพื่อนไม่แต่งเลยเลย ทำไมฉันแต่ง หรือว่าบั๊ก มาค่ะรอสาว ระหว่างนี้ก็ขอชื่นชมเล็บตัวเอง ถ้าไปเป็นจริงได้ก็ขอทำเล็บอย่างเงี้ยแต่ตัวเองยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ไม่สามารถทำเล็บได้ เพื่อน เพื่อนยังเลือกไม่เสร็จอีกเหรอ ทำไมมือเพื่อนใหญ่แต่ เพื่อนไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมถึงไปตีพ่อตีแม่มาหรอ ทำไมมัน เธออันนี้ฉันก็หัวใหญ่ใช่ปะ และเล็บฉันก็ใหญ่ มือฉันก็ใหญ่ใหญ่ได้หมดแต่ ส่วนหัวกับส่วนมือมันไม่เท่ากันอะ แต่หน้าเขาดูเลิศดีนะ ดูไกลๆแล้วเหมือนมีโรบัคเลยอะ8 7 6 5 4 3 2 1ผู้เข้าชมคนแรก 1ให้1พอ เฮ้ยเขาให้ทีละหนึ่งกันเลยอ่ะเธอ ให้ทีละหนึ่ง เพราะเขาไม่ได้ทำเล็บอะไรเลยอ่ะถ้าฉันตกแต่งให้เขาได้ฉันก็ตกแต่งให้หรอก ตกแต่งแบบใช้เพ้นท์ คนต่อไปน่าจะยายคนนี้นะ3ทุกคนมี4แต่ยายคนนี้น่าจะไม่ได้โหวต ให้ มันคือเล็บอะไรอีอย่างนี้ฉันดูไม่ออกฉันให้3ไปแล้วกัน บางคนให้1แล้วโหวตพร้อมกันด้วย 4เล็บเพื่อนนี้คนนี้ต้องปังแน่ๆเลย มีแค่4คนที่เล่นเหรอ ทำไมมันน้อยจัง เฮ้ยเฮ้ยน่ารักน่ารัก น่ารัก3 ค่ะ8โว้ เพื่อนคนนี้น่าจะเยอะที่สุด เฮ้ยเขาทำมาคล้ายๆเราเลยอะ มันไม่ใช่คล้ายแล้วถ้าอีตรงเนี้ยมันเหมือนกันอะแสดงว่าเหมือนกันเลย แล้วดูของฉัน สีก็เหมือนอะไรก็เหมือนยกเว้นตรงปีกอะเด้อ ดูนี่นะ5มีคนโหวตให้เลย5อ้าว5 2คน มันเหมือนกันเลยอะ ฉันได้5แล้วฉันจะไม่ซ้ำกับคนนี้เหรอ แสดงว่าคนนี้ไม่ติดอันดับ เฮ้ยแต่ได้3เลยนะไม่ทำอะไรก็ยังได้3ฉันได้เงิน35 บาทเอ้ย ดีใจ ฉันน่าจะได้ที่3อะ ว่าแล้วว่าแล้ว โอ้ยคนนี้ได้ตั้ง8เธอไม่ติดอันดับฉันติด ฉันเต้นท่าอะไรเนี่ย เน่ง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  เขาคนอื่นเขาอยู่เฉยๆโชว์ตัวกัน ฉันปีนหัวตัวเอง กำลังรอรอบต่อไปฉันอยาก เอานี้ แต่ฉัน ไม่ อุ้ยอ้าว ไม่ทัน ฉันอยากได้แรปอย่างเงี้ย ไปค่ะว้าว ลายเดิม ลายเดิมฉันชอบ ธีมนี้ วิ ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันชอบ น่ารัก น่ารักเวอร์ทำไมเจ๊สีมาก เจ๊แบบ อ๋อ แซ่บเวอร์ ฉันจะลองให้คะแนนคนดูหน่อยดีกว่าฮะ เล่นกันอยู่3คน ค่ะเริ่มออกแนวธีมแล้วเดี๋ยวนะ เหมือนคล้ายๆกันเลยเธอ คล้ายๆกันเลยแต่เล็บไม่เหมือนกันหน้าตาที่ฉันจะเอา ให้2แล้วกันอ่ะ2 2อ่ะเจ๊คนนี้ไม่โหวตให้91ไปก่อน ขอได้2เจ๊คนนี้เราจะแบบ โดนหน้าเขาดีน่ากลัวมากเลยอ่ะ เจ๊หน้ามันไม่เข้ากับธีมที่เจ๊วาดอ่ะ อ่ะ6ไว้อ่ะ ดูซิว่าฉันจะได้เท่าไหร่ ทำไมฉันเป็นคนสุดท้ายตลอดเลย อีเจ๊คนนี้ก็ได้ที่หนึ่งตลอดเลย ตามฉันจ้ะ ฉันตีมสีเหลืองกับฟ้าเป็นวันสงกรานต์ <laughs> นี่ สวยไหม โอ้ยสีเลย อ้าวเจ๊คนนี้น่าจะไม่โหวตให้อ่ะ เจ๊ ใครไม่โหวตให้ฉัน ฉันได้ที่สอง แต่หน่อยก็ได้ที่สองได้ตั้ง50ว้าว Oh my god ว้าว นี่ ได้ที่สองจริงด้วยแล้วใครเนี่ยใคร เจ๊เป็นใคร จับฉันมาทำไม แล้วเขาเหมือนมี Robux เลยอะ หรือไม่มี น่ารักมาก อุ้ยทำไมหัวใหญ่ เนี่ยหน้าฉันเข้ามาก อะไร ฉันอยากได้ตีสีชมพูบางครั้งอ่ะ แล้วก็ลายผีเสื้อนะคะเราจะต้อง มันไม่มีโจทย์ฉันก็จะเอาโจทย์แบบพวกนี้แหละ อุ๊ยแบบนี้ก็สวยอยู่ ปังปะรังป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 ังสีขาว เออฉันมาในเต็มสีชมพูอยู่แล้ว มิงหัวใจอุ๊ย คือมันเข้ากับหน้าฉันมากเลยแล้วก็หูฟัง เฮ้ยทำไมมันเข้าจังเฮ้ยน่ารัก โอ้โหสี่คน อุ๊ย ผี เฮ้ยฉันได้ที่สองบางครั้งแล้ว โอ๊ยคล้ายฉันเลยแฮะ ทำไมมันคล้ายฉันจังอะ แก หนึ่ง พอหนึ่งกับพี่ฉันกับพี่ฉันแหละ เกือบแล้วเกือบแล้วเจ๊เกือบไปแล้ว ฉันให้หนึ่งพอ หนึ่งในดวงใจ ไม่ฉันอัดมาประมาณ9 นาทีแล้วเนี่ย คนที่สองค่ะเอ้ย มาฉันคือแบบ ไม่ ตาไม่ตรงกับแว่น อีฉันได้หนึ่ง ดาว ว้ายได้หนึ่งดาว อือฮือ อ่ะสอง ได้ที่สอง ฉันจะลองอ่ะ เกมบักปะ ทำไมเจ๊คนนี้มาก่อนไม่ใช่หรอ แต่คนนี้ดูน่ากลัวหนึ่งไปเลยกัน อุ้ยได้ห้าเลย ส่วนเจ๊คนนี้ฉันขอให้หนึ่ง หนึ่งทุกคนนั่นแหละ <laughs> เอาฮะ อ้าว เจ๊ไม่ได้เล่นแล้ว อ้าว งงกันทั้งคณะ ฉันงงเลย อ่ะส่วนเจ๊คนนี้ก็มี Robux อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย